หลังจากนี้นะคะเมื่อทำปฏิกิริยาแล้วตอนนี้เรามีปฏิกิริยาอยู่ในหลอดทดลองนะคะ เราก็จะนำไปปั่นนะคะ เรียกว่าปั่นอ่านนะคะ เพื่อนำมาเขย่าอ่านผลนะคะ วิธีการปั่นอาจารย์ไม่ขอพูดซ้ำนะคะ เรื่องของการที่ balance นะคะเครื่องปั่น เพราะว่าเวลาที่เรา จะใช้เครื่อง centrifuge เราจะต้องตรวจสอบว่ามันมีการ balance ทุกครั้ง การปั่นอ่านนะคะจะใช้เครื่องปั่นทางคลังเลือดที่เรามีนะคะ โดยปรับความเร็วไปที่ high นะคะ เสร็จแล้วตั้งเวลาที่ 15 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราจะปั่นนะคะ ก็เครื่องของเราก็คือกดสตาร์ทนะคะ เมื่อเครื่องปั่นครบเวลานะคะ ถึงแม้จะมีเสียงร้องเตือนว่าครบเวลาแล้วนะคะ แต่ห้ามเปิดเครื่องปั่นนะคะ เปิดฝาจนกว่าเครื่องจะหยุดสนิทนะคะ เมื่อหยุดสนิทแล้วเปิดฝาออกนะคะ ใช้มือดึงหัวปั่นขึ้นมานะคะ จะมาถึงขั้นตอนของการ อ่านผลนะคะ วิธีการอ่านผลนะคะ ของงานธนาคารเลือดจะเป็นก็คือเป็น เนื่องจากหลักการทดสอบของเราเนี่ยเป็น hemagglutination นะคะ hemagglutination หาก antibody นะคะหากตัวอย่างซีรั่มเนี่ยมี complement อยู่นะคะ ก็อาจจะทำให้ได้ผลสุดท้ายของปฏิกิริยา agglutination เนี่ยเห็น hemolysis ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดู hemolysis ก่อน สังเกตว่ามีไหมนะคะ เสร็จแล้วจึง หากไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เทคนิคการเขย่าอ่านผลนะคะ เพื่อเกรดความแรงนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมือทำใด ๆ ก็ตามอย่าลืมว่านะคะ เมื่อเราทำแลบเราจะต้องมีการบันทึกผลนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ อาจารย์ก็มีเอกสารนะคะ มีกระดาษซึ่งจะใช้บันทึกผลพร้อมอยู่แล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ รายนี้นะคะ ถ้านิสิตไม่ได้ต้องแบ่งหัวปั่นกับใคร ไม่ต้องย้ายหลอดกลับมากลับไปนะคะ หลอดที่ 1 ของการทดสอบของเราเนี่ยให้ใส่ลงที่หมายเลข1เสมอ เพราะฉะนั้นเวลาจะปั่นอ่านผลเนี่ยมันก็จะง่าย หลอดก็หยิบเริ่มจากหลอดแรก ซึ่งวันนี้นะคะ หลอดแรกที่ทดสอบเนี่ยก็คือชื่อผู้ป่วยชื่อเจ้าของเลือดนะคะ แล้วก็ anti A นะคะ การอ่านนะคะ หยิบหลอดขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นน้ำยา monoclonal antibody เพราะฉะนั้นจะไม่มี hemolysis อยู่แล้วนะคะ วิธีการอ่านเนี่ยก็คือให้เรานะคะหันหน้าไปด้านที่มีแสงสว่างนะคะ เสร็จแล้วเอียงหลอดให้ ส่วนของน้ำนะคะน้ำยาเนี่ยส่วนที่เป็นสารน้ำเนี่ยนะคะแตะขอบล่างนะคะให้เรามองเห็นเม็ดกระดุมด้วยนะคะแตะขอบล่างของเซลล์นะคะเสร็จแล้วหรือบางคนอาจจะไม่ถนัดรู้สึกไม่ถนัดอาจจะให้ปริ่มๆก็ได้นะคะเสร็จแล้วให้สะบัดข้อมือเบาๆนะคะ สะบัดข้อมือเบาๆจนกว่าเซลล์จะหลุดหมดเมื่อเซลล์หลุดหมดแล้วให้หยุดนะคะ อาจารย์จะทำให้ดูนะคะให้สะบัดเบาๆแค่นี้นะคะ ตอนนี้ยังหลุดไม่หมดนะคะอาจารย์ก็จะสะบัดไปเขย่าไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือหลุดหมดนะคะหลุดหมดแล้วให้หยุดนะคะทีนี้สังเกตดูว่าเซลล์มีการเกาะกลุ่มหรือไม่นะคะซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะ ก็เซลล์ยังคงเป็นเม็ดเดี่ยวๆไม่มีการเกาะกลุ่มนะคะผลแบบนี้นะคะก็คือเป็นผลลบนะคะเมื่อดูผลลบแล้วหลอดนี้นะคะก็บันทึกผลนะคะ ลงในใบบันทึกผลของเรานะคะ หลอดที่2นะคะ ก็ทำวิธีการคล้ายเดิมนะคะ เมื่อเขย่าหมดก็ให้หยุดนะคะแล้วก็ลองเอียงหลอดเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าจะได้เห็น จะได้เห็นเซลล์ชัดเจนหรือเห็นปฏิกิริยาการเกาะกลุ่มชัดเจนนะคะ รายนี้ก็เป็นลบเหมือนกันนะคะ ในขณะที่ serum grouping นะคะ หลอดถัดไปนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะให้เอียงนะคะ ให้ส่วนน้ำนะคะแตะข้างล่างเสร็จแล้วเขย่าเบาๆนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะที่เห็นเซลล์เกาะเป็นกลุ่มก้อนเขย่าหลุดออกมาเป็นก้อนเดียวแล้วไม่แตกแบบนี้นะคะก็คือเป็นความแรง4บวกนะคะ อาจารย์ก็จะบันทึกผลลงในนี้ว่า4บวกนะคะ และอ่านไปค่ะหลอดสุดท้ายนะคะ อันนี้เหมือนกันทีนี้เวลาที่เป็นความแรง4บวกเนี่ยนะคะก็จะแรงแล้วก็ตัวก้อนเซลล์จะมีน้ำหนักเพราะฉะนั้นก็จะเขย่าหลุดง่ายนะคะก็เป็นไปตามลักษณะของมันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวอย่างทดสอบรายนี้นะคะอาจารย์ก็จะแปลผลนะคะ ก็ทดสอบ cell grouping ได้เป็นหมู่ O ในขณะที่ serum grouping ก็พบว่าเป็นหมู่ O เช่นกันนะคะก็ บันทึกผลเรียบร้อยอันนี้ก็จะเสร็จนะคะ ส่วนของ ตัวอย่างที่เราแปลผลเสร็จแล้วใช้แล้วนะคะก็ นะคะถ้าหากว่ามั่นใจแล้วว่าไม่มีปัญหาใดๆนะคะก็สามารถทิ้งได้ทิ้งก็คือให้ทิ้งลงใน ถังขยะเปียกนะคะซึ่งเราเตรียมเป็นถังแล้วใส่น้ำเปล่าก็พอนะคะไม่ต้องใส่น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะเดี๋ยวเราไปแช่ฆ่าเชื้อทีหลังนะคะก็ทิ้งลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะอาจารย์จะสาธิตวิธีการอ่านผลนะคะโดยที่ตัวอย่างของเรานะคะจะเป็นตัวอย่างที่เป็นตัวอย่าง พลาสมาที่มีการเจือจางไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเติมสารลงในหลอดให้ทำปฏิกิริยากันนะคะ แล้วก็อ่านผลนะคะ ทีนี้ในขณะเดียวกันนะคะ อาจารย์จะสาธิตการใช้ dropper พลาสติกนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็น disposable plastic dropper นะคะ แต่ว่าคือต่างประเทศนะทิ้งนะคะ หรือประเทศที่เขาเศรษฐกิจฐานะดีๆหน่อยเขาก็ทิ้งเนาะ แต่ว่าในประเทศไทยเราก็อาจจะเจอว่าล้างใช้นะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีการล้างหรือวิธีการเก็บนะคะ อาจารย์เขียนไว้ในเอกสารแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราทบทวนเอานะคะ ทีนี้เนื่องจากตัวอย่างเนี่ยนะคะมีการเจือจางนะคะ อาจารย์ก็จะประหยัด dropper ด้วยการอย่างที่พวกเราทราบนะคะ ก็คือดูดจาก หลอดที่มีความเข้มข้นน้อยที่สุดนะคะ ไปหลอดที่มีความเข้มข้นมากนะคะ เราทำแบบนี้ได้ในกรณีที่ตัวอย่างของเราเป็นตัวอย่างเดียวกันนะคะ แล้วเรานำมาทำการเจือจางนะคะ โดยใช้สารละลายตัวทำละลายเดียวกันนะคะ จะไม่ใช้ในกรณีที่แตกต่างกันนะคะ วิธีการใช้ dropper พลาสติกนะคะ ก็จะง่ายมากนะคะ ก็คือบีบ dropper เนาะนะคะ แล้วก็เหมือนกันนะคะ เติม สารลงใน หลอดทำปฏิกิริยาส่วนที่เป็นซีรั่มหรือพลาสมานะคะ ให้เติม2หยดเสมอนะคะ วิธีการนะคะ ก็ให้ เหมือนกันนะคะ เวลาหยดให้ปลายนะคะ ตั้งฉากนะคะ แล้วก็มีระยะห่างจากปากหลอดประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ทีนี้อาจารย์จะเปลี่ยน dropper ทีนี้อย่าง dropper เนี้ยถ้าไม่ใช้แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช้แล้วนะคะ ก็ ถ้าจะล้างนะคะ ก็ให้ดูดน้ำนะคะ ขึ้นมาใส่ไว้ใน dropper นะคะ แล้วก็กรณีนี้นะคะอาจารย์ดูดน้ำมาไว้เต็มแล้วนะคะ แล้วก็ไว้ในนี้เพื่อเราจะล้างนะคะขออนุญาตเปลี่ยนอันใหม่อันนึงนะคะ เพื่อจะได้สาธิตให้ดูนะคะ วิธีการทำยังไงให้เราไม่สับสนหลอดที่เติมแล้วนะคะอาจารย์จะขยับมาไว้ข้างหน้า จะขยับเข้ามาแถวหนึ่งนะคะ หลอดถัดไปนะคะ ก็จะเติมหลอดที่ label ว่า1:512นะคะ2หยดนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ถ้าเราสนใจศึกษาเราก็สามารถคืนได้ แต่ต้องอย่าลืมว่าก่อนที่จะใช้หลอดใหม่นะคะ อย่าลืมบีบสารละลายที่อยู่ในค้างอยู่ในหลอดออกให้หมดนะคะ เวลาหยดนะคะ อย่าลืมว่าให้เป็น free drop นะคะ โดยที่ให้ตรงส่วนปลายเนี่ยตั้งฉากนะคะ แล้วก็ห้ามไม่ให้นำ dropper หรือหลอดกาแฟนะคะ ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ ไปสัมผัสกับ หลอดทั้ง หลอดที่เราทำการทดสอบนะคะ หลอดปฏิกิริยาของเรานะคะ ซึ่งอยู่ข้างหน้านะคะอาจารย์ก็จะไม่ให้มันแตะเนาะ นะคะทีนี้สำหรับกรณีที่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะเก็บไว้ใช้ยังไม่ล้างนะคะให้ ใช้หลอดนะคะที่หลอดทดลองของเราเนี่ยค่ะเขียน label ให้เรียบร้อยว่านี่เป็นสำหรับของตัวอย่างไหนนะคะแล้วก็เก็บไว้ห้ามวางพาดบน rack หรือว่าวางทิ้งไว้บนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นสำหรับอาจารย์ขอวางไว้ตรงนี้นะคะเสร็จแล้ว นะคะอันนี้คือขั้นตอนของการ หยด เซลล์หรือหยดตัวอย่างโดยใช้พลาสติก dropper ค่ะ สำหรับ ตัวอย่างที่เรา เติมลงในหลอดเมื่อกี้นะคะหลังจากนั้นก็เติมเซลล์นะคะ เซลล์ที่ทำปฏิกิริยาเฉพาะกันแล้วก็ตรงตามที่เราเขียนกำกับไว้นะคะแล้วก็ขั้นตอนการเติมเซลล์เนี่ยก็อย่าลืมว่าจะต้อง ใช้นะคะในการขั้นเอาเซลล์ที่อยู่ในหลอดหยดเนี่ยนะคะในขวดที่มี dropper เนี่ยนะคะก็จะต้องมีขั้นตอนของการก่อนใช้ระหว่างใช้แล้วก็หลังใช้ให้ถูกต้องเสมอนะคะตอนนี้นะคะหลังจากที่เติมเซลล์เรียบร้อยแล้วนะคะอุ่น5นาทีแล้วก็นำไปปั่นอ่านนะคะด้วยความเร็วอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะก็จะกลับมาอ่านผลทีนี้ ตรงของในส่วนของการทดสอบนะคะ ตัวอย่างที่เรากำลังทำการทดสอบเท่านั้นนะคะที่ให้อยู่ใน rack ที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะในส่วนของตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ทิ้งหรือจะเก็บไว้อะไรก็แล้วแต่นะคะให้เก็บไว้ใน rack อีกอันนึงนะคะอันนี้คือเรายังไม่ทิ้งแต่เราไม่ได้ใช้ส่วนนี้เป็นอันที่เรากำลังทำการทดลองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ปั่นมาแล้วนะคะแล้วก็ในขั้นตอนของการที่เอาตัวอย่างไปปั่นเนี่ยนะคะก็พึงระลึกไว้เสมอว่าพยายามให้ใส่ตัวอย่างที่1นะคะลงในช่องที่1เสมอเวลาเรามาอ่านผลเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องย้ายมาย้ายไปแล้วมาตามหาว่าหลอดไหนอยู่ที่ไหนนะคะเพราะว่าถ้าเราต้องยกขึ้นมาดูแล้วย้ายหลอดเนี่ยมันจะทำให้ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นนะคะมันถูกรบกวนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าทำได้นะคะหลังจากปั่นอ่านผลเสร็จแล้วนะคะเอาหัวปั่นลงมาตั้งเสร็จแล้วให้หยิบหลอดที่เราจะอ่านนะคะมาแล้วเขย่าอ่านผลทันทีนะคะไม่ต้องพยายามไม่ให้ตัวเองต้องไปตามหานะคะ อาจารย์ก็จะอ่านผลนะคะหลอดที่1นะคะ ก็หยิบขึ้นมาก็ ลักษณะของการอ่านผลก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะเอียงหลอดนะคะเสร็จแล้วให้สะบัดข้อมือเบาๆนะคะอันนี้ไม่มี hemolysis นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปขั้นตอนถัดไปนะคะลักษณะแบบนี้นะคะคือ เซลล์นะคะเป็นก้อนเดียวนะคะแล้วก็เขย่าหลุดง่ายมากเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าจังแค่สะบัดข้อมือครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะก็หลุดออกมาเลยนะคะแบบนี้ก็คือความแรง4บวกนะคะ ก็ บันทึกผลนะคะว่าเป็น4บวก หลอดที่2นะคะเหมือนกันนะคะขยับมานะคะ ก็ สามารถตรวจสอบได้จากสิ่งที่เราเขียนกำกับไว้นะคะว่านี้คือหลอดที่ dilution 1:2 กับ A เซลล์นะคะแล้วก็ เหมือนกันนะคะให้เซลล์อยู่ในระดับสายตาแล้วก็เขย่าเบาๆนะคะอันนี้ก็หลุดได้ง่ายเหมือนกันนะคะแล้วก็เซลล์ก็เป็นก้อนเดียวเหมือนกันนะคะอาจารย์ก็จะเกรดความแรงว่าเป็น4บวกเช่นกันนะคะ หลอดที่3นะคะซึ่งเป็นหลอดที่ค่าการเจือจางลำดับถัดไปนะคะ กันนะคะอันนี้จะเริ่มเห็นว่าเขย่ายากขึ้นแบบนี้นะคะเป็นเซลล์ก้อนใหญ่นะคะแล้วก็มีก้อนขนาดใหญ่เหมือนกันแต่ว่าแตกออกจากกันไม่ได้เกาะกันเป็นก้อนเดียวแล้วแล้วก็ส่วนน้ำนะคะยังคงใสนะคะเรามองเห็นว่าใสนะคะแบบนี้ก็คือความแรง3บวกนะคะยังคงเขย่าหลุดได้ง่ายอยู่นะคะ หลอดถัดไปนะคะ ก็ นะคะอันนี้จะเริ่ม นะคะ อันนี้นะคะจะเริ่มเห็นว่า มีเซลล์เป็นกลุ่มขนาดกลางหลายๆกลุ่มนะคะแล้วก็ส่วนน้ำเนี่ยนะคะเมื่อมองในแสงไฟดีๆนะคะเราจะยังรู้สึกเห็นได้ว่ายังค่อนข้างใสนะคะแล้วก็เห็นเป็นก้อนการเกาะกลุ่มชัดเจนนะคะแบบนี้อาจารย์จะเกรดว่าเป็นความแรงของ2บวกนะคะ หลอดถัดไปนะคะ แบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเขย่าได้ยากขึ้นนะคะแล้วก็ เซลล์เนี่ยมีการเกาะกลุ่มกันนะคะโดยที่ดูแล้วเหมือนกับ มองเห็นว่าเป็นเซลล์ที่เกาะกลุ่มกันแต่ส่วนน้ำเนี่ยมองลำบากแล้วว่าใสไหมนะคะซึ่งถ้าตามหลักเกณฑ์ของมันก็คือบอกว่าส่วนน้ำมันขุ่นนะคะวิธีการดูว่ามันขุ่นหรือใสเนี่ยอาจจะต้องเอียงหลอดนะคะเพื่อให้สารละลายมันแผ่ทั่วๆหลอดนะคะเราจะได้สังเกตเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะแบบนี้ก็จะเป็นความแรง1บวกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเขย่านานขึ้นแต่ว่ายังคงมองเห็นว่าเซลล์มีการเกาะกลุ่มอยู่นะคะก็คือให้เราสังเกตว่าเรามองเห็นด้วยตาว่ามันมีการเกาะกลุ่มนะคะแบบนี้ก็จะเป็นหลอดนี้ยังคงเป็น1บวกนะคะ ทิวถัดไปนะคะ ลักษณะอันนี้จะเขย่าได้ยากขึ้นนะคะเขย่าได้ยากต้องใช้เวลาเขย่านานขึ้นแต่ว่าเวลาเขย่านานเนี่ยให้อดทนนะคะอย่าคิดว่าเอ้ยไม่ตกสักทีให้เขย่าให้แรงขึ้นให้เขย่าด้วยความแรงเบาๆที่สม่ำเสมอนะคะจนเซลล์หลุดหมดนะคะแบบนี้นะคะจะมองไม่เห็นแล้วว่ามีการเกาะกลุ่มนะคะก็คือเป็นแค่เซลล์เม็ดเลือดแดงกระจายตัวอยู่ในสารละลายนะคะแบบนี้ก็คือถ้าดูด้วยตาเนี่ยก็คือไม่เห็นการเกาะกลุ่มนะคะเราก็จะรายงานว่าเป็นลบนะคะซึ่งการในห้องปฏิบัติการเราแนะนำให้บันทึกผลลบด้วยการเขียนเป็นเลข0นะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็ นะคะก็จะเห็นได้ว่าต้องเขย่านานขึ้น ให้เขย่าจนกว่าเซลล์หลุดหมดนะคะ ซึ่งพอเซลล์หลุดหมดเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่า เซลล์เนี่ยกระจายตัวไม่มีการเกาะกลุ่มนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ หลอดนี้นะคะ หยิบขึ้นมาเห็นเลยว่าส่วนน้ำแดงไม่ได้ใสเหมือนนะคะ ถ้าเทียบกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าหลอดนี้นะคะมันคือใสแบบนี้คือไม่มีการแตกของเม็ดเลือดแดงนะคะ แบบนี้ก็คือจะเป็นแบบที่เราต้องเขย่าต่อเพื่อดูซิว่ามีปฏิกิริยา agglutination เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ แต่ถ้าหลอดนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าส่วนน้ำเนี่ยมันแดงจากเดิมที่สารละลายของเรานะคะที่เราทดสอบเนี่ยมันใส โดยที่เมื่อมองดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่ามี เซลล์นะคะยังเหลืออยู่เป็นจุดกระดุมที่ขอบนะคะ แบบนี้ก็จะเรียกว่า partial hemolysis ซึ่งหมายถึงมีการแตกทำลายบางส่วนนะคะ ถ้ามี hemolysis นะคะไม่จำเป็นต้องเขย่าอ่านผลแล้ว เพราะว่าการเกิด hemolysis ได้หมายความว่ามี ปฏิกิริยาระหว่างแอนติเจนแอนติบอดีเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ หลอดนี้นะคะที่มีเซลล์เหลืออยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำแดงเนี่ยนะคะก็คือ partial hemolysis อาจารย์ก็จะบันทึกผลว่า PH นะคะ ตัวใหญ่ทั้งคู่นะคะ capital ทั้งคู่นะคะ อีกหลอดหนึ่งของเรานะคะ หลอดนี้นะคะขยับขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีเซลล์เหลือนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ก็จะถือว่าเป็น partial hemolysis เหมือนกันนะคะ อีกแบบหนึ่งซึ่งในตัวอย่างวันนี้ไม่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะที่ complete hemolysis ก็คือจะไม่มีเซลล์ตรงนี้ค่ะที่เรามองเห็นเล็กๆเนี่ยจะมองไม่เห็นละ ถ้าไม่มีเซลล์เหลืออยู่เลยเนี่ยก็คือเป็น complete hemolysis แบบนั้นก็จะบันทึกผลด้วยตัว H ใหญ่เฉยๆนะคะ